สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเว็บก็อยู่ที่ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับนั่นก็คือ วัดที่มีพระพุทธรูปพระพุทธชินราชนะครับ ตั้ง ประดิษฐานใช้คำถูกไหมอยู่ณที่แห่งนี้นะครับผม ซึ่ง ต้องบอกเลยครับว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากๆอยู่ที่เมืองสองแควหรือว่าเมืองพิษณุโลกนะครับจังหวัดพิษณุโลก นะครับผมตอนนี้ก็คือระเบียบการแต่งกายของเขานะครับก็คือจะต้องใส่กางเกงขายาวเสื้อ ก็คือเป็นเป็นการแต่งกายที่สุภาพอะครับ ตอนนี้พี่แก๊ปก็คือใส่ขาสั้นมานะครับก็คือ อันนี้คืออะไรก็คือก็เลยได้ใส่ผู้ชายก็คือต้องต้องใส่กางเกงแบบนี้นะครับเพราะว่า เป็นขายาวนะครับผมซึ่ง ต้องบอกเลยครับว่า จริงๆอยากจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมพร้อมกันเลยนะครับไป ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นความประทับใจอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ได้กลับมาไหว้พระพุทธชินราชนะครับมากราบสักการะ ท่านนะครับผมเพราะว่าเวฟเคยมา ก็เมื่อตอนเด็กๆเมื่อหลายปีที่แล้วสองสามปีที่แล้วเลยครับผมการกลับมาครั้งนี้นะครับก็ดีใจมากๆครับผมก็หวังว่าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสผ่านมาทางเมืองสองแควหรือพิษณุโลกอีกก็จะกราบไหว้ครับและอ่ะก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะตั้งใจมากราบไหว้ อีกครับผม ไปแล้วนะครับ